สำหรับบริษัทห้างร้าน หรือผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจต้องการนำ character ตัวการ์ตูน บ้านงูยิ้มตูน ไปประกอบสินค้าโฆษณาโลโก้ หรือเพื่อประกอบสื่อการเรียนรู้แอนิเมชันของเล่น ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้มตูน หรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397
เขาบอกนกฟลามิงโก้ที่นี่ยังไม่เคยออกลูกออกไข่เลยออกไข่แล้วออกลูกแล้วกันถ้าออกลูกแล้วออกไข่ไม่ใช่ตามลำดับออกไข่แล้วออกลูก ไข่นกฟลามิงโก้ถ้ามีโอกาสเราจะได้เห็นกันครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจของที่นี่เลยนี่ นู่นตอนนี้กำลังนอนคอพับคออ่อนอยู่สงสัยเมื่อคืนเที่ยวดึก ตอนนี้เราก็กำลังผ่านเข้าสู่ประตูสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ เขาบอกว่า วันนี้นะครับวันนี้ถ้าเรามาสวนสัตว์นครราชสีมาแห่งนี้นะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้คือการเข้าไปชมนกฟลามิงโก้ทำไมถึงพลาดไม่ได้รู้ไหมครับเพราะว่า เขาบอกนกฟลามิงโก้ที่นี่ยังไม่เคยออกลูกออกไข่เลยออกไข่แล้วออกลูกแล้วกันถ้าออกลูกแล้วออกไข่ไม่ใช่ตามลำดับออกไข่แล้วออกลูกนะครับ เขาบอกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนกฟลามิงโก้นะครับลูกนกฟลามิงโก้น่ารักน่ารักนะครับไปดูของน่ารักบ้างนะครับแล้วไปดูนะครับไข่นกฟลามิงโก้ถ้ามีโอกาสเราจะได้เห็นกันครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับนกฟลามิงโก้ที่สวนสัตว์นครราชสีมาแห่งนี้กันครับ ภายในสวนสัตว์นครราชสีมาแห่งนี้นะครับก็เป็นแบบ ทาง ขับรถที่ร่มรื่นมากๆเลยนะครับและในระหว่างทางก็จะมีสัตว์ต่างๆที่เขา ปล่อยออกมาเดินเล่นนะครับเป็นพวกเนื้อทรายเก้งนะครับนกยูงนะครับรวมถึง ไก่นะครับไก่ฟ้าชนิดต่างๆรวมถึงพวกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในสวนสัตว์โคราชอยู่แล้วเช่นพวก กระรอกนะครับนู่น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 น้องน้องน้องเห็นไหมเห็นน้องไหม อันนี้ก็เป็น จริงๆก็คือตัวเหี้ยแหละครับนะครับแล้วก็คนไทยก็เรียก ชื่อ แทนว่าตัวเงินตัวทองนะครับนี่ก็อยู่ในธรรมชาติถ้า ในข้างบน รั้วเห็นไหมครับ นกยูงนะครับปล่อยทำธรรมชาตินะ หลังนกยูงก็จะเป็นเต่า นี่ครับแล้วก็มีนกยูงอยู่ใกล้ๆเราด้วยอันนี้เราก็เข้าสู่สวนสัตว์ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนกฟลามิงโก้นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรนะ
ครับผมชื่อนายสามารถกำลังฤทธิ์ครับผม
ฮะชื่อเล่นนะพี่มีไหม
ชื่อเล่นชื่อสามารถเอง
พี่สามารถพี่สามารถเดี๋ยววันนี้
ครับผม
คอยให้ความรู้กับผมนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
นะครับผม นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ จุดแสดงนะครับนกฟลามิงโก้นะครับซึ่งนกฟลามิงโก้ สถานที่แห่งนี้นะครับมีอยู่3ชนิดนะครับชนิดแรกเลยที่จะพามาชมนี่คือเป็นฟลามิงโก้เล็กนะเรียกอะไรนะ lesser flamingo ใช่ไหมฮะ lesser flamingo นะเป็นฟลามิงโก้ขนาดเล็กนะฮะเนี่ยฮะตอนนี้กำลังนอนคอพับคออ่อนอยู่สงสัยเมื่อคืนเที่ยวดึก <laughs> ใช่ไหมพี่ นะครับก็ลักษณะการนอนของนกฟลามิงโก้นะครับที่จะเห็นก็คือจะพับคอนะครับแล้วก็ ที่เขาเห็นขายืนขาเดียวนี่ก็คือพักขานะครับบางทีขาซ้ายเมื่อยก็เอาขา ขวาลงแทนอะไรเงี้ยสลับกันไปนะครับเป็นการพักผ่อนของนกชนิดนี้นะครับก็ปกติก็จะบินในเวลากลางคืนเนาะ ใช่ไหมฮะ หากินกลางวันกลางคืนพี่นกพวกนี้
ตรงนี้ ในส่วนของสวนสัตว์นะครับเขาจะกินทั้งวันเลยทั้งวันทั้งคืนเลยพี่
ฮะ ทั้งวันทั้งคืน
ครับเขาจะสลับไปกินอาหารนะครับ
ในธรรมชาติก็จะเป็นพวกเห็ดไรพวกอะไรนะหอยปูปลาอะไรอย่างนี้ป่ะฮะในธรรมชาติ
ในธรรมชาติเขาก็จะกินพวกไรครับตัวเล็กๆครับ
ไรเนาะ ตัวไรเล็กๆนะที่เราจะเห็นแบบถ้าในสารคดีจะ
ครับ แพ แพลงก์ตอนพวกอะไรเล็ก
ใช่ใช่พวกสัตว์เล็กแพลงก์ตอนจะแบบเอาปากไปไซๆนะฮะ
ๆครับ
ที่สารคดีเราจะเห็นเป็นฝูงนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูชนิดต่อไป ชนิดต่อไปนี่จะมีสีสันสดใสมากเลย
ครับ
นะครับก็เรียกว่าจะเป็นสีโอรสสีโอรสไหมโอรสชมพูเอ้ยเขาเรียกไม่จะไม่ชมพูส้มสีโอรสผมว่าสีโอรสนะครับก็ปากปาก ปลายปากจะมีสีดำเนาะ
ครับผม
ลักษณะก็เป็นขายาวเหมือนกับทุกชนิดลักษณะคล้ายกันนะฮะแต่ที่นี่สำคัญก็คือมีไข่ด้วย นะฮะมีไข่ด้วย มีไข่อยู่สองแม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
สองแม่นะครับลักษณะไข่ก็จะเป็นแบบ รังที่เขาทำก็จะเป็นแบบเหมือนกับเอา ก้อนหินก้อนกรวด
เป็นดิน
เป็นดิน
สร้างเหมือนเป็นตอตอขึ้นมา
ใช่เป็นตอขึ้นมา
ปูขึ้นมาครับผม
ครับบางทีก็เอากิ่งไม้มารวมด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตอแล้วก็เป็นหลุมตรงกลางเป็นเหมือนภูเขาเหมือนภูเขาไฟ
ใช่ใช่
แล้วก็จริงๆในธรรมชาติก็จะทำรังอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ใช่
เป็นฝูงนะครับ
ครับ
ออกไข่ครั้งละกี่ฟองพี่
ครั้งละหนึ่งฟองครับ
1 ฟองนะครับในธรรมชาติก็1 ถึง 2 ฟองนะครับโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็ฟักไข่ประมาณสัก30 วันเนาะ
ครับ
30 วันเดือนหนึ่ง
เดือน
นะครับเดือนหนึ่งก็จะออกลูกแล้วแต่ที่เราเห็นนี่นะครับ เห็นนะฮะที่เป็นแบบเหมือนภูเขาไฟภูเขาไฟผมเรียกภูเขาไฟดีกว่าภูเขาไฟนกฟลามิงโก้นะก็จะเป็นแบบตอนนี้ก็มี2รังเนาะแล้วก็ อันนี้ยังเป็นไข่อยู่ยังไม่เป็นตัว
ใช่
อันนี้สายพันธุ์นี้คืออะไรนะ
ฟลามิงโกแคริบเบียนครับ
Caribbean flamingo นะครับซึ่งจะเป็นสีโอรสนะครับเฮ้ยตัวผู้ตัวเมียอันนี้มันแยกได้ไหม
ครับผม ครับ อื
อันนี้จะเหมือนกันไหม
ลักษณะ ก็คล้ายๆกันครับลักษณะภายนอกเราจะดูลักษณะภายนอกครับถ้าตัวผู้จะตัวใหญ่กว่า
อืม ครับ
ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าครับ
ตัวผู้ใหญ่ตัวเมียเล็ก สีสันเป็นไงพี่
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายกันหมดเลย นะครับ นี่ก็โอ้โห นั่นเป็นความภูมิใจของที่นี่เนาะ
ครับ
เห็นว่าต้องเฝ้าระวังเลยทั้งวันทั้งคืน
ใช่ครับ
ระวังอะไรบ้างพี่
ส่วนมากของฟลามิงโก้ของเราก็จะมีพวกไอ้ มีที่ทำอันตรายพวกกา
โอ
ตัวเหี้ยอย่างเงี้ยครับ
้ อืม
ที่เขาจะมาถกไข่กิน
อ๋อก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเฝ้าระวังไอ้พวกศัตรูตามธรรมชาติของเขานะครับเช่นตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนะครับแล้วก็นกอีกามากินลูกเล็กมาเจาะไข่
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ
นะครับพูดถึงมีลงบ้างไหมพี่
ก็มีบ้างครับแต่เรา
อ่า
เฝ้าตลอดแล้วก็ไล่
เราไล่แล้วพ่อแม่นกมันไล่ไหมพี่
แน่นอนครับถ้ามาใกล้ๆเขาจะ
นะฮะ จิกร้องเตือนกัน
ใช่ครับเพราะ
อ่า
เขาเรียกว่าพฤติกรรมเป็นหมู่ครับถ้ามีศัตรูมาเขาก็จะร้อง
อ่า ฮะ ร้อง
เสียงดัง
ชอบร้องนะฮะ เมื่อกี้เราก็ได้เห็นไข่เนาะเราเห็นไข่แล้ว
แต่ที่นั่น
ไข่ก็ ใบใหญ่พอสมควรนะฮะ
ครับครับ ต่อไปก็ไอ้ฟลามิงโก้ใหญ่ที่มีลูกอะครับพี่
ครับอ๋ออันนี้ไข่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่ผมถามนิดนึงอย่าง สองชนิดเนี่ย มันเป็นยังไงไข่พร้อมกันในฤดูเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีอะไรแบบก่อนหรือหลังอะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ครับจะพร้อมกันเพราะ
อ่า
มันจะเหนี่ยวนำการทำรังด้วยกันนะครับคือ
อืม
ตัวหนึ่งมาไข่ตัวหนึ่งก็ต้อง มาด้วยกัน
อ๋อเป็นฝูงเป็นหมู่คณะ
เพราะ มันเป็นฝูงอยู่แล้วครับของนกพวกนี้
อ่า ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะ เกตเตอร์นี่ก็
ลักษณะใกล้เคียงกับแคริบเบียนแต่คนละสี
ใกล้เคียงกันแต่ คนละสีสีจะเป็นสีชมพูเนาะอ่าฮะสีชมพู ครับสีชมพูขาวๆแล้วก็นี่เลยผมศึกษามาแล้วแน่ตัวผู้จะมีตัวใหญ่กว่า ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียจะเล็กกว่าแล้วตัวผู้ก็จะมีสีชมพูสดกว่าใช่ไหมพี่
ครับ
นั่นนะครับ ศึกษามาครับศึกษามา นี่ที่สำคัญเลยอยากให้เห็นนี่เดินมาตรงนี้เลยกล้องเดินมาตรงนี้เลยครับตามผมมาตามผมมานี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจของที่นี่เลยนี่ นี่ นู่นนู่นกำลัง
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการน้องงูสวยงาม เพื่อประกอบการแสดง งานโฆษณา ถ่ายแบบ หรือเพื่อออกงานอีเวนต์ สร้างความบันเทิง และให้ความรู้ตามโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อละลายพฤติกรรมการกลัวงู และการเผชิญหน้ากับงูอย่างถูกต้อง และปลอดภัย ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397
เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจของที่นี่เลยนี่ นี่ นู่นนู่นกำลังแม่กำลังป้อนอาหารลูกเลยเนี่ยครับ นั่นเลยนั่นเลยลูกนกลูกนก เห็นไหมเห็นไหม กำลังป้อนอาหารเลยนั่น นั่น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  นั่นตอนนี้เราจะเห็นลูกนกละ4ตัวเนี่ยฮะลูกนกที่ยังเป็นขนอ่อนๆเลยขนอุยขนอุย <laughs> ขนอุยนะครับ อันนี้ก็พี่ก็ต้องมาเฝ้าระวังตลอดเวลาเพื่อเรียกว่า ป้องกันศัตรูตามธรรมชาตินะครับ
ครับผัดเวรกันผัดเวลากัน
ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
ครับ ผัดเวลากันครับ นี่ก็ประมาณ2 สัปดาห์ที่เขาออกมา
อ๋อนี่ออกมาประมาณ2สัปดาห์แล้ว
ครับ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่มันห่างกันสักกี่สัปดาห์กี่วันเนี่ย
สัปดาห์หนึ่งครับ
สัปดาห์นึงก็โหไซส์คนละไซส์แล้วเนาะ
ใช่
โหเนี่ยนะครับถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยที่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยความน่ารักของลูกนกฟลามิงโก้ พ่อแม่ว่าน่ารักแล้วลูกน่ารักกว่า
ครับ
<laughs> นะฮะ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่นะครับที่อยู่เป็นคู่ๆนะครับเห็นตัวเล็กไหมตัวเล็กนะครับตัวเล็กก็จะเป็นตัวเมียนะครับส่วนตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ เราสังเกตดูถ้าตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งมาเขาจะแบบ สู้กัน ไล่กันนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับชีวิตนะไม่ถึงกับเจ็บ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงกับมีบาดแผลเนาะ
ครับผม
แค่แบบประลอง
ประลอง
กันนิดนึง
ครับ
พอรู้ว่าตัวไหนอ่อนแอกว่าก็จะไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ปกติในธรรมชาติก็รวมฝูงกันเป็นแบบพันๆหมื่นๆตัวเลย
เป็นหมื่นๆตัวเลย
แล้วก็เป็นนกที่อพยพบินไปไกลนะครับ นะฮะ ก็มาที่นี่อย่าลืมมาที่ จุดแสดงนกฟลามิงโก้นะครับ
สำหรับคุณผู้ชม ห้างร้าน ผู้ประกอบการท่านใด ถูกใจคลิปรายการ ต้องการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์โฆษณา สถานที่และสินค้า หรือสนใจทำ content เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์สถานที่ของท่าน ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397 หรือสนับสนุนได้โดยตรงที่เบอร์บัญชี หรือ QR Code ที่ให้ไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรายการต่อๆไป ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปรายการของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วพี่เก่งจะหาคลิปดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่สามารถนกฟลามิงโก้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ